วัดบ้านแป้น ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง วันนี้มี การถวายเทียนพรรษา โดยคณะศรัทธาสาธุชนญาติธรรม ตำบลบ้านสา จัดโดยเทศบาลตำบลบ้านสา ประชาชนตำบลบ้านสาทุกหมู่ ได้มาร่วมกันในวันนี้ครับ เราจะมีคณะช่างฟ้อนฟ้อนนำขบวนมาครับ
ครับขณะนี้ขบวน เทียนพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ก็ได้แห่ขบวน ในเข้ามาในวัดบ้านแป้นนะครับ วันนี้ได้มีหลายส่วน หลายหน่วยงาน มาแล้ว นำเทียนขึ้นมา ต่อหน้าพระประธาน
ติดพัดลมสักหน่อยนะ
สงฆ์
กลุ่มแม่บ้านนะทั้ง10หมู่บ้านนะครับ เข้าแถวรอนะครับตั้งแต่ ศาลาครับผมแล้วก็ขอเชิญนะครับบริหารนะครับของหัวหน้า ของเมนนะครับ ได้มา มอบนะครับ มอบงบประมาณสนับสนุนนะครับเพื่อกับกลุ่มแม่บ้านของเรานะครับ นะครับของ เทศบาลนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตัวแทนของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับกลุ่มกับกลุ่มแม่บ้านนะครับ10หมู่บ้าน
ที่ว่าเห็นช้างลายพอดีคนที่อยู่ไป
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไปจะโดนหัว จะได้เชิญท่านนายกนพดลสุรินโท นายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา ได้กล่าวรายงานความเป็นมาในการจัดงานถวายเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้
ท่านพระครู พิธานสาธุกิจ ท่านพระครู พระนรรักษ์เตือน ท่านพระครูจารุ วัดวัดแล้วก็พิสิทธิ์ สิทธิปุญโญ เรียนท่าน อันจันแถม ตัวแทน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านสาทุกท่านก็ต้องขอขอบพระคุณว่าผู้ มีใจบุญเข้ามาทำถวายเทียนในวันนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
บ่ละบ่ลืม ประเพณีสืบสานประเพณีบ้านเฮานะครับเนาะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกนะจัดงานขึ้นมานะครับ ผมจะได้เรียนเชิญ ประธานพิธี และตัวแทน ได้มาจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับในวันนี้ เราถือเป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณี โบราณพื้นเมืองของเรา จะเป็นการจุดเทียน สัตภัณฑ์ เพื่อบูชาพระเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์โดยพร้อมกับพระประธานในวันนี้นะครับ
เจ้าเจ็ดพระองค์
จะเป็นการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนก่อนนะครับวันนี้ครับได้รับเกียรติจากท่าน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านสานายนพดลสุรินโท ครับขอเชิญครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระพร้อมกับสมาทานเบญจศีล กล่าวพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ถวายเทียนเข้าพรรษาว่าตามข้าพเจ้า อิมานิ มะยังภันเต ที ยังภันเต ทีปะทูปะ บุพพวารานิ อิมัสมิง เตมะเส รัตตะ นัตตะยะเสวะ อภิปูชยามะ อัมหากัง รัตนัตตะ ยัสเส บูชา ทีฆรตัง ทิตะสุขาวหา โหตุ อาสาวะขะ ยัปปิติยา ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาธูปเทียน และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ จงเป็นผล นำมาซึ่งประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน และจงเป็นไป เพื่อให้ถึง ซึ่งพระนิพพาน เป็นที่สิ้นไป แห่งอาสวะ กิเลสเทอญ สาธุ สาธุ
สอง ขอเชิญผู้ใหญ่พงษ์ บุญโชติ กิ่งฟุ้ง ผู้ใหญ่บ้านสาแพะ หมู่ที่ 3 ขอเชิญ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สาธุ สาธุ